ยินดีต้อนรับคณะกรรมการ การเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้ม ตำแหน่งครูผู้ช่วย การเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้ม ตำแหน่งครูผู้ช่วย นายณฐวัฒน์ เสาแดน ตำแหน่งครูผู้ช่วย โรงเรียนท่านผู้หญิงพรสม กุณฑลจินดา อำเภอแม่ระมาด จังหวัดตาก สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตาก เขต สอง เกิดเมื่อวันที่ สาม สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า อายุ สามสิบสี่ ปี จบการศึกษาระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย ที่โรงเรียนม่วงไข่พิทยาคม อำเภอหนองม่วงไข่ จังหวัดแพร่ ระดับปริญญาตรี วิทยาศาสตร์บัณฑิต สาขาวิทยาศาสตร์การกีฬา สถาบันการพละศึกษา วิทยาเขตเชียงใหม่ ระดับประกาศนียบัตรบัณฑิต สาขาวิชาชีพครู มหาวิทยาลัยรามคำแหง วิทยาเขตแพร่ บรรจุรับราชการเมื่อวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ตำแหน่งครูผู้ช่วย โรงเรียนท่านผู้หญิงพรสม กุณฑลจินดา อำเภอแม่ระมาด จังหวัดตาก สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตาก เขต สอง รวมอายุราชการ หนึ่ง ปี เก้า เดือน การปฏิบัติหน้าที่การสอน กลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพละศึกษา รายวิชาพละศึกษา ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม รายวิชาสุขศึกษา ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม กิจกรรมลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ กิจกรรมพัฒนาผู้เรียนลูกเสือเนตรนารี กิจกรรมพัฒนาผู้เรียนแนะแนว รวมทั้งหมด ยี่สิบสาม ชั่วโมงต่อสัปดาห์ งานที่ได้รับมอบหมาย หัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพละศึกษา งานอนามัยโรงเรียน งานปกครองนักเรียน เวรประจำวัน วันอังคาร ทำหน้าที่เป็นครูประจำชั้น นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สามทับสอง ร่วมกิจกรรมต่างๆ ของงานที่โรงเรียนและชุมชนจัดขึ้น ด้านการปฏิบัติตน หนึ่ง วินัยและการรักษาวินัย ข้าพเจ้าใช้คำพูดที่เหมาะสมต่อผู้เรียน แสดงกิริยาที่ดีงาม เป็นแบบอย่างแก่ผู้เรียน แสดงกิริยาอ่อนน้อมถ่อมตนที่ดีงามต่อผู้บังคับบัญชา เพื่อนร่วมงาน ผู้ปกครอง และบุคคลอื่นๆ ปฏิบัติตนตามกฎหมาย ระเบียบแบบแผน หลักเกณฑ์ และวิธีปฏิบัติราชการ โดยการเป็นบุคคลที่เคารพ และปฏิบัติตามกฎหมาย รักษาระเบียบวินัยของทางราชการ กระทำตนเป็นแบบอย่างที่ดี มีหลักในการปฏิบัติหน้าที่ของข้าราชการที่ดีอย่างชัดเจนยุติธรรม สอง คุณธรรมจริยธรรม ข้าพเจ้านำหลักธรรมทางพระพุทธศาสนามาเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต เพื่อให้ดำเนินชีวิตได้อย่างมีความสุข ยึดหลักคำสอนทางพระพุทธศาสนาในการดำเนินชีวิต ดำรงตนอยู่ในความไม่ประมาท มีสติ รู้ตัวอยู่เสมอว่ากำลังทำอะไร ทำให้ข้าพเจ้าสามารถควบคุมอารมณ์ของตนเองได้เป็นอย่างดี ส่งเสริมและปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรมให้เกิดขึ้นกับนักเรียน ตามศาสนาที่ตนนับถือ โดยสอดแทรกคุณธรรมและจริยธรรมในการเรียนการสอนและการทำงาน ตลอดจนส่งเสริมให้ผู้เรียนเห็นความสำคัญและเข้าร่วมกิจกรรมทางศาสนา จรรยาบรรณวิชาชีพ ข้าพเจ้าปฏิบัติตนตามจรรยาบรรณวิชาชีพ พัฒนาตนเอง และพัฒนางานเพื่อความก้าวหน้าทางวิชาชีพอยู่เสมอ เข้ารับการพัฒนาทางด้านความรู้ ก้าวหน้าทางวิชาชีพในด้านต่างๆ เพื่อเตรียมความพร้อมในการพัฒนาความรู้ในศาสตร์ต่างๆ แต่งกายสะอาด เรียบร้อย ตามกาลเทศะ พัฒนาบุคลิกภาพของตนเองอย่างสม่ำเสมอ มุ่งมั่นในการทำงาน โดยไม่มีความย่อท้อต่อปัญหาและอุปสรรคที่เกิดขึ้น ให้การศึกษาที่มีคุณภาพแก่นักเรียน โดยมีการวางแผนการจัดการเรียนการสอน และกิจกรรมที่มีคุณภาพ เพื่อส่งเสริมให้ผู้เรียนมีความรู้ ความสามารถ ออกแบบหน่วยการเรียนรู้ โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีกระบวนการวัดและประเมินผลอย่างเป็นระบบ รวมทั้งไม่ละทิ้งเด็ก เห็นคุณค่าและความสำคัญของการเป็นครูที่ดีอยู่เสมอ โดยมีความรักและศรัทธาในวิชาชีพครู พึงกระทำตนให้เป็นแบบอย่างที่ดีต่อศิษย์ ทั้งทางตรงและทางอ้อม มีความจงรักภักดีต่อสถาบันชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ยึดมั่นในการปกครองระบอบประชาธิปไตย โดยมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข และประพฤติตนให้เป็นสมาชิกที่ดีของสังคม และมีจิตสาธารณะ มีความรับผิดชอบต่อสังคม โดยช่วยเหลือเพื่อนร่วมงานโดยไม่หวังผลประโยชน์ และสิ่งตอบแทนใดๆทั้งสิ้น สี่ การดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ข้าพเจ้าตระหนักถึงคุณค่าของการดำเนินชีวิตตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง ทั้งสามห่วงสองเงื่อนไข และพยายามน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มาใช้ในชีวิตประจำวัน เพื่อความผาสุกของตนเองในปัจจุบันและอนาคต ข้าพเจ้าปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีแก่ศิษย์ ใช้ชีวิตบนทางสายกลาง ยึดหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาใช้ในการดำเนินชีวิต และเป็นผู้ใฝ่รู้ ใฝ่เรียน และใฝ่พัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง จิตวิทยาความเป็นครู ข้าพเจ้าปฏิบัติหน้าที่ตามที่ได้รับมอบหมายอย่างเต็มความสามารถ เต็มเวลา เอาใจใส่ต่อการปฏิบัติหน้าที่อย่างสม่ำเสมอ โดยมีการวางแผนการสอนล่วงหน้า จัดทำและจัดหาสื่อ จัดกิจกรรมโดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ไม่ละทิ้งการเรียนการสอนกลางคัน มีการปรับปรุงพัฒนางานการสอนอยู่เสมอ ข้าพเจ้ารู้และตระหนักในหน้าที่ของครูดังนี้ หนึ่ง งานสอน มีการเตรียมการสอนและวางแผนการสอน สอง งานครู คือครูต้องรับผิดชอบงานด้านต่างๆ เช่น งานอนามัย งานบริหาร งานบริการ และงานอื่นๆที่ทำให้องค์กรก้าวหน้า สาม งานที่ปรึกษา คือให้เวลาในการอบรม สั่งสอน เมื่อศิษย์ต้องการคำแนะนำหรือการช่วยเหลือ ข้าพเจ้าอุทิศเวลาให้กับราชการ ไม่ว่าการสอนนั้นจะอยู่ในเวลาราชการ หรือนอกเวลาราชการ จนกว่านักเรียนจะมีความรู้อย่างเต็มเปี่ยม เสียสละทั้งเวลาและทุนทรัพย์ เพื่อให้ผลเกิดกับนักเรียนและสังคมอย่างเต็มกำลัง ด้านการปฏิบัติงาน หนึ่ง การจัดการเรียนการสอน ข้าพเจ้าได้ศึกษาหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ประกอบกับหลักสูตรสถานศึกษา เพื่อเตรียมการสอนให้ครอบคลุมเนื้อหา และเพื่อให้เกิดผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน โดยได้จัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ที่ตรงตามตัวชี้วัดชั้นปี และออกแบบหน่วยการเรียนรู้ที่จะทำให้ผู้เรียนได้ความรู้อย่างเต็มที่ สอง การบริหารจัดการชั้นเรียน ข้าพเจ้าให้ความสำคัญสำหรับบรรยากาศในสองด้านหลักคือ สภาพแวดล้อมในชั้นเรียน ได้แก่ ความสะอาดของห้องเรียน แสงสว่าง ความปลอดโปร่ง และเน้นบรรยากาศที่ส่งเสริมการเรียนรู้ที่เกิดจากครูและนักเรียน เช่น การกระตุ้นให้ผู้เรียนได้คิด ได้ตั้งคำถามก่อนเริ่มการเรียนการสอน การเล่นเกมวัดความรู้ง่ายๆเป็นต้น เพื่อให้ผู้เรียนมีความพร้อมก่อนการเรียน การพัฒนาตนเอง ข้าพเจ้าหมั่นศึกษาและพัฒนาตนอยู่เสมอ โดยเข้าร่วมกิจกรรมการสัมมนา อบรมหรือกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ที่จัดขึ้นจากวิทยากรที่เป็นครู และวิทยากรภายนอก และนำความรู้ที่ได้มาพัฒนาตนเองทั้งด้านการเรียนการสอน ทักษะความสามารถ การประพฤติตน เช่น โครงการฝึกอบรม หลักสูตร การฝึกอบรมพนักงานเจ้าหน้าที่ส่งเสริมความประพฤตินักเรียนและนักศึกษา โครงการหนึ่งตำรวจหนึ่งโรงเรียน สี่ การทำงานเป็นทีม หลักการทำงานเป็นทีม การทำงานเป็นทีมจะทำให้องค์กรเติบโตได้อย่างรวดเร็ว และทำให้ระบบการทำงานในทุกด้านล้วนมีประสิทธิภาพ ซึ่งการจะทำเป็นทีมได้นั้น ลูกทีมทุกคนต่างต้องพัฒนาตนเองตลอดเวลา ต้องมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี เพราะมีความเป็นกลุ่มก้อน แล้วทุกคนต้องช่วยเหลือเกื้อกูลกัน มีประเด็นปัญหาใดที่ขัดแย้ง สามารถพูดคุยหาทางออกร่วมกันได้ ซึ่งนำไปสู่การแก้ไขปัญหาที่เผชิญอยู่ร่วมกันได้อย่างถูกทาง ห้า งานกิจกรรมตามภารกิจบริหารงานของสถานศึกษา ข้าพเจ้าได้ปฏิบัติหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายจากกลุ่มงานต่างๆ ด้วยความกระตือรือร้นและเต็มกำลังเพื่อให้งานสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีและมีประสิทธิภาพ หก การใช้ภาษาและเทคโนโลยี ข้าพเจ้าได้ให้ความสำคัญต่อการใช้ภาษาและเทคโนโลยีที่เหมาะสมในการจัดการเรียนการสอน เพื่อพัฒนาทักษะและกระบวนการเรียนรู้ของนักเรียนให้มีประสิทธิภาพตามมาตรฐาน ทำให้นักเรียนเห็นภาพและเข้าใจมากยิ่งขึ้น ขอขอบพระคุณคณะกรรมการที่ให้เกียรติมาประเมินและแนะนำด้วยไมตรีอันดี ผู้ขอรับการประเมินขอน้อมรับทุกคำแนะนำ พร้อมนำไปปฏิบัติและพัฒนางานให้ดียิ่งขึ้น